นี่บางเติมไปที
ครับ
ช่องไหนช่องไหน
สวัสดีครับวันนี้จะพามาดู ตู้ซับนะครับเป็นตู้พื้นนะครับสำหรับติดตั้งในรถAll New D-Max นะครับ แบบแคปนะฮะ ตัว โครงสร้างของตู้นะครับจะเป็นไม้หนา20 มิลนะครับ นะฮะ ใช้ไม้20 มิล ครับ ครับ ส่วนตัว งานซาวนะครับหรือว่าไม้ที่เราใช้ทำลายนะฮะจะเป็น12 มิล นะครับ12กับ20นะครับบวกกันก็32 มิลนะครับช่วงด้านหน้านะจะได้เรื่องความหนา ครับ นะฮะ ตัว ลายที่หุ้มแล้วนะครับ นะครับ ครับ อันนี้หุ้มแล้ว ข้อดีอีกอย่างนึงนะครับของงานซาว หรือว่าลายที่มันเป็น12 มิลนะครับมันก็จะ ช่วงที่มันอมเข้าไปนะฮะมันจะลงไปได้ลึกนะครับ เวลามันเจอแรงสั่นนะฮะมันจะ ไม่หลุดง่ายนะครับ นะฮะ นะครับ จะอมเข้าไปได้ลึกถ้าเป็น10 มิลมันก็จะ เข้าไปได้นิดเดียวนะฮะบางทีเราเปิด เสียงดังๆนะครับมันก็จะ โอกาสที่มันจะหลุดลงมาอย่างเงี้ยฮะมันก็ จะง่ายกว่า ครับ ครับ ความแข็งแรงก็ ทั้งน็อตทั้งแม็กทั้งกาวนะครับ นะฮะจุดต่อจุดเชื่อมก็ ใช้เป็น ขี้เลื่อยนะครับกับกาวลาเทคนะครับผสมกันนะฮะเก็บ ซีลไม่ให้ตู้มันรั่วนะครับ ขี้เลื่อยกับกาวลาเทคเวลา มันเซ็ตตัวเวลามันแข็งตัวนะฮะมันจะแห้งเลย นะครับ ดูด้านล่างนะครับ ก็จะแข็งแรงนะครับ ตัวหนังนะครับ หนังที่หุ้มนะครับของเราจะใช้เป็น ลายแบบนี้เขาเรียกว่าลายหนังแกะนะฮะ มันจะถี่ๆหน่อย มันจะเหมือน ชิ้นพลาสติกนะฮะที่มันติดมากับรถนะครับถ้าเป็นลายหนังแท้มันจะอีกอย่าง นะครับตัวนี้เป็นลายหนังแกะ แล้วก็เป็นหนังหนา นะครับ สีแดงก็จะเป็นแดง ไม่ใช่แดงสดนะครับมันจะเป็นแดงออก เหมือนแดง X Series นะครับ ใบนี้ของ นาวาร่านะครับ NP 300นะครับ สีดำก็เหมือนกันนะครับดำก็จะเป็นลายหนังแกะนะครับ ลายหนังแกะแล้วก็มันจะเป็นดำออก เทาๆนะครับมันจะไม่ใช่ดำเลย นะครับ สีมันก็จะเหมือนสี ของไฟเบอร์ครับพวกไฟเบอร์พวกชิ้นงานที่มันติดมากับรถนะฮะ ดำเชฟอะไรประมาณเนี่ยฮะ มันจะไม่ใช่ดำเลย นะครับอันนี้ลูกค้าก็ สั่งจองล่วงหน้านะครับแล้วก็มีเวลาทำพวก ลายหน้าตู้นะครับเนี่ยฮะ พวกงานเลเซอร์พวกอะไรเนี่ยฮะทำให้ เติมให้ ครับ ด้านข้าง ครับนี่ลูกค้าก็ สั่งจองไว้นะครับ นัดติดตั้ง คันนี้นัดติดตั้งวันเสาร์นะครับ ทางนี้ก็จะเป็นทีม กราฟิกนะครับสำหรับออกแบบ ลายตู้ด้านข้างขอดูหน่อยลายที่จะใช้ในรถ All New D-Max เนี่ยนะฮะเป็นฝาตู้นะครับ ฝาตู้ด้านข้างนะ ครับ สั่งจองล่วงหน้าก็ มีเวลาทำให้นะครับ งานหุ้มนะครับ ของเราก็จะ เนี่ยฮะ เขตนะครับ ก็จะ พับด้านหลังนะครับ ทุกชิ้น นะครับ แบบนี้มันก็จะทนนะครับมันใช้ไปนานๆมันโดนความร้อน หรือว่ามัน นานๆไปมันก็จะไม่หลุดง่ายนะครับ นะฮะจะพับ หลัง ทุกชิ้นนะครับ นะครับ แล้วก็ของเรา จุดเด่นอีกอย่างนึงนะครับตรงด้านข้างนะครับที่จะเก็บนะฮะ ของเรามันจะต่อกันอย่างนี้นะครับ คือหุ้มชิ้นนี้เสร็จแล้วก็มาประกบกัน นะครับ งานมันก็จะดูเรียบร้อยกว่า ครับ นะครับ จะแยกกัน ครับ เสร็จแล้วก็จะหุ้มแล้วก็จะมา ประกบกันแบบนี้ นะฮะ นะครับ ก็จะเก็บงานได้เรียบร้อยกว่าพับเข้า ปกติที่ทำกันมันก็จะดึง มาทางนี้นะครับ ดึงมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิด รอยย่นนะครับตรงเนี้ย นะครับถ้าเป็นรถที่มันเปิดแคปได้มันจะเห็นชัดเลย นะครับ พวกรุ่นเปิดแคปได้ทั้งหลายแหล่นะครับพวกสมาร์ท ถ้าตรงนี้ย่นมันจะเห็นชัดตรงนี้มันถือว่าเป็นจุดที่ โชว์งานนะครับ แต่ถ้า มันต่ออย่างนี้นะครับเนี่ยจะไม่เห็นรอยย่น นะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งทำเป็น หยักขึ้นมาตัวนี้นะครับเพื่อรับเบาะ ปกติเราจะทำเรียบๆนะครับเราต้องการให้ทำเบาะด้านบน ครับ ตู้ซับของเรานะครับ MTP นะฮะเอกลักษณ์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทุกใบ นะครับ โครงสร้างไม้ 20 มิลงานซาว 12 มิลนะครับ หนังจะเป็นหนังแกะนะฮะ ครับ นี่นาวาร่า MT 300ครับ นี่ก็กำลังหุ้มนะครับฝั่งนี้ออนิวดีแม็ก นะครับน็อต150ตัวขึ้นนะครับน็อตแน่นอน แข็งแรง ฝาก็จะเป็นฝาแบบยาวนะครับฝายาวๆแบบเนี้ยฮะ ฝายาว แล้วก็เสริมความแข็งแรงตรงนี้นะครับตรงพอร์ต นะฮะ ฝายาวแบบนี้มันก็จะ ต่อยอดได้นะครับเวลา เผื่อวันนี้ลูกค้าทำเป็นตู้ทึบนะครับเนี่ยฮะตู้ทึบอย่างใบเนี่ยครับ วันหนึ่งอยากจะต่อยอดให้มันเป็น อะคริลิกนะครับมันก็สามารถ เปลี่ยนได้นะฮะ นะครับเพราะมันเป็นฝายาวแบบเนี้ย มันก็จะ ทำงานง่าย นะครับ ฝายาวแบบนี้มันจะทำงานง่ายมันจะปูในตู้ก็ง่ายนะครับ จะ ใส่อะคริลิกจะลงลายอะไรมันก็ทำได้เยอะนะครับ ครับผม การวางดอกนะครับก็ แล้วแต่รถนะฮะแล้วแต่ body ของรถของเราจะ วาง ดู body ของรถนะครับเน้น คือวางลงไปแล้วเนี่ย ไม่ให้มันยื่นมากไปนะครับ บางรุ่น ถ้าเราคว่ำมันก็จะยื่นมันก็จะต้องหงาย นะครับดอกก็จะหงาย มาอย่างนี้นะฮะ หงายกลับหลังบางรุ่นก็คว่ำ นะครับ อย่าง ใบนี้นะครับ All New D-Max เนี่ยที่กำลังทำเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็น ดอกหงายนะครับยิงกลับหลัง นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกใบหนึ่งนะครับที่ ต่อยอดเป็นตู้อะคริลิกนะครับ เป็นฝายาวเหมือนกัน ครับ ใบนี้ก็เป็น ทรงเหมือนกันนะครับลายเหมือนกัน แต่ตัวนี้ทำเป็นอะคริลิก ครับ นะฮะลายเหมือนกันเลย นะครับ ลายเหมือนกันทรงเหมือนกันนะครับ นะฮะพอทำเป็นอะคริลิกมันก็จะแผ่นใหญ่อย่างนี้ นะครับ การทำงานมันก็จะทำง่ายนะฮะเผื่อวันนี้ลูกค้างบน้อย ใช้เป็นตู้ทึบนะครับ วันหลังอยากจะเพิ่มความสวยงามก็สามารถ เปลี่ยนเป็น ตู้อะคริลิกได้นะครับปูในตู้ได้ทำงานง่ายนะครับการเล่นลายลงลายก็จะทำได้เยอะกว่า นะครับเดี๋ยวผมเปิด ไฟให้ดูนะครับเวลาเราลงไฟไปแล้วนะฮะ นะครับตรงนี้ใส่ไฟได้หมดเลยนะครับ นะฮะ ลงลายได้ ตัวนี้ก็ ทำตาม body ของรถเหมือนกันนะครับตัวนี้มันเป็น หัว แคปนะครับของIsuzu D-Max ตัวเก่านะครับ ถ้าเป็น bandpass มันจะสูงหน่อยหนึ่งนะฮะ เป็นตู้ bandpass มันจะสูงเพราะมันต้องเป็น2ห้องตัวนี้เป็นตู้เปิดนะครับ เป็นตู้เปิดเลยที่เขาเรียกกันว่าตู้ slot port นะฮะมันจะคว่ำ นะครับ ที่เห็นห้องเนี่ยก็คือห้องเปิดเลย port ก็ ออกมาด้านข้างนะครับ นะฮะ ออกมาด้านข้าง ข้างล่างนี่ก็ยิงลงพื้นนะครับมีรูออก2ด้านนะฮะรูเสียงออกตรงนี้แล้วก็ออกตรงนี้ นะครับ ที่ต้องทำเป็นทรงนี้ในรุ่นนี้เพราะว่าถ้าเป็น bandpass นะฮะมันจะสูง นะครับสูง12 13 นิ้วมันก็นั่งไม่ได้แล้วครับหัวมันจะชนหลังคา นะฮะอันนี้สูง 11 นิ้วครึ่ง นะครับก็ไม่ถึง1ไม้บรรทัดนะครับแล้วก็ยื่นน้อย นะครับยื่นจากด้านหลังมาถึงตรงเนี้ย17 เซนครึ่งนะครับ พอมันยื่นน้อยอย่างนี้ เวลาเราวางขานะครับมันก็จะวางได้ง่ายนะครับ คือใช้งานได้ ต่อยอดได้ ครับ นะฮะเป็นสูตรเดียวกันกับที่ให้ดู2ใบเมื่อกี้นี้นะครับ ตู้เป็นไม้20 มิลเหมือนกันนะครับ ซาวก็นะฮะเป็น12 มิล ครับ ครับผม ชุดนี้ก็กำลังจะทำเป็น3ทางนะครับตอนแรกใส่ pre อยู่นะครับตอนนี้เปลี่ยนเป็น DSP นะครับทำเป็น tri-amp นะครับตอนแรกใส่ pre ตัวนี้อยู่ นี่กำลังจะเปลี่ยนเป็นDSP นะฮะ6 Channel ของ Blueprint ครับ ทำเป็น3ทางมันก็จะ ฟังดีขึ้นนะครับ สามารถอัพได้นะครับใครที่ใช้ preamp อยู่นะครับอยากให้มัน ทำอะไรได้มากกว่า preamp อยากให้มันปรับได้มากกว่าก็ เราสามารถอัพจาก preamp นะครับเนี่ยฮะที่มี7 band เนี่ย นะครับเปลี่ยนเป็น DSP นะครับ การปรับแต่งมันก็จะทำได้เยอะกว่านะครับ ระบบอะไรต่างๆนานาก็ DSP ทำได้เยอะกว่า นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ DSP ของ Blueprint นะฮะ6 Channel เป็นรุ่น SQL นะครับ ในจอมัน รุ่นนี้มันจะพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือมันจะต่อพ่วงกับตัว มีจอนะครับควบคุมนะครับ เนี่ยฮะ นี่ก็จะ ปรับ main volume ได้แล้วก็ ลด sub ได้นะครับเปลี่ยน mem ได้นะครับ นี่ก็จะทำไว้ให้ลูกค้าฟังนะฮะ ครับผม นี่ก็ลูกค้าสั่งจองมานะครับช่วงนี้ก็ ต้องจองอย่างเดียวครับเพราะว่ามัน งานมันค่อนข้างต้องใช้เวลานะครับ เนี่ยฮะน็อต เยอะมาก นะครับ นะฮะ งานหุ้ม นะครับก็ต้องพับอย่างนี้นะฮะ มันถึงจะทนมันถึงจะใช้ได้นานนะครับ นะฮะ ใบนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวดูตอนเสร็จนะครับผมจะไล่ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเข้ารูปแน่นอนครับ เปิดแคปมาไม่มีห่างครับพวกนี้มันจะเปิดแคปได้ นี่เป็น all new เนี่ยฮะจะเห็นว่า ช่วงด้านหน้านะครับที่มันประกบกันเนี่ยฮะ20 มิลกับ12 มิลประกบกันนะครับที่มันกลายเป็น32 มิลนะฮะ นะครับ ประกบกันก็ช่วยให้ ตู้มีความหนาขึ้นแล้วก็ ตัวซาวนะครับมันอมเข้าไปได้ลึกขึ้นนะครับมันก็ หลุดยากนะครับเวลามันเจอเสียงดังๆเจอเบสแรงๆ นะครับ งานหุ้มงานกรีดงานตัดนะครับ ด้านหลังก็ต้องให้มันเท่ากันนะครับ จุดที่เห็นหรือว่าจุดที่มองไม่เห็น ก็ต้องเท่ากัน ครับ สนใจงานตู้แบบนี้ก็สั่งจองล่วงหน้าได้นะครับ นี่ลูกค้าก็จองมา2เจ้านะครับ2คันอยู่ชลบุรีเจ้าหนึ่งอยู่สุรินทร์เจ้าหนึ่งนะครับ ติดตั้งพรุ่งนี้ เป็นชุด ฟังมันๆนะครับเป็นแนวเสียงดังฟังเพราะนะครับ ชุดแบบนี้จะเป็นชุดฟังมันหน่อยฟังเล่นสงกรานต์เล่นปีใหม่นะครับ แต่ก็ยัง เน้นความ เพราะนะครับเสียงดังแต่ก็ ฟังเพราะด้วย นะครับ โอเคครับเดี๋ยว ตอน ติดตั้งนะครับวันพรุ่งนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกรอบนึงนะครับว่า ชุดนี้ใช้อะไรบ้างนะครับ ระบบมีอะไรบ้าง ติดตั้งยังไงสายใช้แบบไหนนะครับการเข้าสายการยึดการอะไรยังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังพรุ่งนี้ ครับผม